อ๋อเมื่อสุขครับพี่น้องปัญญาทั้งหลาย อาท่านหรือยามเดียวก็เป็นที่ลินของไว้เกาะหันเนาะอยู่ตั้งหลังมหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทราย เวงเกียงใหม่จึงไทย อันพี่น้องใต้หันอยู่ยามเดียวก็ได้เป็นแมคโคร อ่าปรับพื้นที่แต่เดขายที่ลิ้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นที่ของไว้เกาะค่ะ อ่าที่ไหนได้อยู่ที่ละลาในอยู่ที่ บ้านหนองเต่าคำใหม่ หมู่ที่เก้า ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ อ่าที่ไหนได้ที่เลยว่าอยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เพราะว่าพี่น้องเขาก็หลาย ไผ อันใครไล่ซื้อเอาไว้ที่ดินอันมีโฉนดใน ก็กับสิบมาไล่ค่ะเนาะ อำนาจมีฮะ ที่ในในจัดเป็นลอกเป็นลอกเอาไว้เนาะก็ที่อำเป็นลอกใหญ่เมื่อนัง กูก็หันยามเดียวอ่าก็ได้มี อ่าห้าสิบตารางวาฮะนะ ห้าสิบตารางวาได้สามแสนปลายกานั่นกุย เอ่อพี่น้องค่ะเขามาตัวไหลตีไหน อ่าเมื่อแล้วก็ตึกเอา กาเล็กกาใหญ่เนาะ อย่าก็เอาแห้งก้นสิได้มาตัดต้นไม้ มาปรับพื้นที่ให้มันปังเป้ง ที่จัดเป็นล็อก ทั้งหมดได้ได้มีอยู่หมอกซาวล็อกค่ะอ่ากุยกามือเหลียวแต่ตา ตาหกลอกเนาะตาหกลอกแต่ อ่าได้มีปอเล่งปอเล่งเขามาเอากว่าเย้าในเขา เมื่อแล้วก็อยู่ เดยอยู่ที่สิบปลาย อ่าเพราะว่าก็หลายเผยใครก็คัดใจฮะนะ อันนี้มันอยู่ในวันฮะเป็นในหมู่วันกำสื่อฮะเนาะ อ่ากำพี่น้องเขาสำดีว่ามีเฮือนโกนเยอะเนี่ยอันนี้เป็นเฮือนโกนฮะนะ อ่าเป็นหมู่บ้านฮะ อันเข้าว่าตั้งแล้วในเมียนหมดฮะเนี่ย อ่าที่ไหนเนี่ยมันเป็นทางลาเนี่ยมันเป็น สวนหมักมงค่ะในหญิงหมักมง ลำไยก็อันที่ตัดในขนาดนะ อ่าพี่น้องค่ะทางในเนี่ย สวนลำไยอ่าในก็วานกุน ทางนอกในก็ รถกาติดขึงการไว้ อ่ากำไหน วันเมื่อไรพี่น้องเขา เจออันใครซื้อตีลินไว้จำโรงเรียนมหาวิทยาลัย แม่โจ้เนาะ ก็คัดใจ ตีเลยว่าจำมหาลัยแม่โจ้ในสี่โลปลายอินได้ฮะเนี่ยนะ อ่ามันอยู่ตั้งหลังเนาะตีเลยว่าอยู่ด้านหลังก็เลยว่า น้องเต่าคำใหม่หมู่ที่เก้า ตำบลป่าไผ่ อ่าเทศบาลป่าไผ่ในวันว่าพี่น้องข้าก็ตียามหันกันเทศบาลป่าไผ่ลูกที่ไหนก่อนได้หนึ่ง หนึ่งลักปลายเลยฮะนะ อ่าที่ได้ว่าจำจำคุย อ่ากำไหนเมื่อได้อยู่ที่เสียนไปเมือง ก็มีตือตังไหลมาเหล่เนาะ เหล่ที่ไหน ยาก็หันตีลินอันถูกไว้ เส้นตางกาก็ซ้ำเข้มไว้ซ้ำอยู่ในหมู่วานจอม เอ่อสิบสีนั่นก็มาได้เป็นไพ่ผ้าห้ามาได้เป็นเส้นตั้งห้า อ่าแต่ได้โอนกาโอนโฉนดห้าในก็อยู่ในเจ้าของมันหลายฮะนะ อ่าเพราะว่าก็เราเผยใครไว้ การจะได้ได้เฮาค่ะมีไว้เมืองใต้ก็หลีมีไว้เมืองไทยก็อย่า อ่ามันเป็นปุ่นตาวันดังนะพอตีลินมันมีโฉนดได้เฮาค่ะขายขึ้นในก็ปองว่ามันขายอะไรนั่นน่ะนะ อ่าตีลินก็ แค่อะไรยิบไร แค่อะไรยิบไรเนี่ยปองว่า พี่ดอกค่ะมีโฉนดเย่าในขายขึ้นในก็เป็นเงิน เพราะว่าอำขายในก็เอาไว้ตีลิ้นเนี่ยเน่าฮะลองไล่เฮาขาหลุไรหู้ฮะหรอ พี่ดอกเฮาก็เลยเผาสิมว่าอยู่เมืองไทย ก็ให้หู้จักลอกลักไรปักปึงของตีลินอีกหนึ่งฮะหรอ อ่าเมื่อแล้วเมื่อซื้อซื้อให้มันเป็นโฉนด ให้มันเป็นกาสีเหลืองเอาไว้ กาสีเหลืองเนี่ยเอากับเข้าธนาคารก็ไล่มันถูกต้องตามอ่าล็อกลักปักปึงหมายมีเมืองไทยอันไทยว่ากฎหมาย เอ่อกับไหน เฮาเตเฮ็ดเฮือนอยู่ว่าซื้อตีลินให้เลยเอาไว้ขายขึ้นห้าเจ๊ได้ไรหมดฮะเออกอบนั้นกอบไหนฮะเนาะเผาไว้ก็มันไรเลยที่เสียนไพ่เมืองไทยวานเลยนะพอมีซาวล็อกเปิ้นเอากว่าหกล็อกก็เลยอยู่สิบสี่ล็อกเนาะสิบสี่ล็อกอันที่เปิ้นเอานั่นนำเอาดีละล่ะในที่รถแมคโครมังอยู่ย่ามเดียวในคันนะอันใดได้เปิ้นเอาเยาเนี่ยก้อยการที่เสียนไว้เมืองจุกไว้เจ้าไหนได้อ่ามันก็ไปมีคนนั่นน่ะเนาะไปมีคนมาเอาย้อนทางล่ะเนี่ยตีมือไหนฮะเนี่ยพี่น้องเขาตื้อเครียดมือไหนนั่นน่ะนะอ่าเผยเลียดก็มันไหลห้ามาไหนเผยมาซื้อมือเหลียวได้ได้เจ้าของว่าได้ลดปันกำเหลียวหนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นอ่าที่ไหนนะก็มาติดต่อมาลีเซียนไว้เมืองก็เลยแบบนั้นก็กับสืบกับสารมากำสื่อก็เลยฮะพี่น้องค่ะอ่าอันไหนมาอยู่เมืองไทยอันว่านั่นปอขามาโดยปอมาทางเกียงไฮ้ก็ซื้อเกียงไฮ้มาเกียงใหม่ซื้อเกียงใหม่มาแม่ห้องสอนซื้อแม่ห้องสอนเนี่ยมันก็รอดซื้อเนาะอันอันเฮาคาเลเพียในไต้มาซื้อเนี่ยซื้อดีพี่น้องไทยฮะพี่น้องร้อยพี่น้องอาขาในน้ำน่ะอ่ากับนั่นแหละป้าด้านถึงเสียนไปเมืองว่าได้เฮาอยู่เมืองเปิ้นอันว่านั่นได้เฮาโหลอยู่กันเป็นตีกะเฮาก็จอมเกียจอมกลางมาได้หลังสองหลังเจ้าได้ห่างมันนำบ่ซื้อใจกะเฮาใครว่านะพอเฮาก็อยู่กันเป็นหมู่บ้านห้ากว่าอยู่กันน้ำอ่าหน้าการด่าชื่อจาตะวันเมืองเจ้าได้เนี่ยเฮาก็มันจางจ่อยกันไล่อ่ากอบไหนลองไหนก็เป็นทางลองหนึ่งเอ่อความไต้ภาษาดิกไลเฮาพอเฮาอยู่ติดกันอยู่จ้อมกันจะได้มันก็ซ้ำเต็มหายนะฮะเนาะอ่าบ่ก็จอมกีจอมกลางเมื่อไหนที่ก็สองก็เฮจะได้มันก็จางหายกว่าให้ไหนครับอ่าเมื่อใดก็มีตื้อตังที่เรียกว่าหลีแต่พี่น้องเฮาเจออันเข้าไล่ตีลิ้นกับเขาว่านะอ่าเจออันอ่ำไปเข้าไล่ตีลิ้นก็เบสังนะจอยปืนเพก็เชปันรายการอันไหนอ่าถ้าเจอว่าพี่น้องค่ะหันยาวเกียกใจหันยาวใครซื้อไว้ยาวเอาไว้ขายวันตั้งหน้าแต่ได้ไล่เงินก่อนเนี่ยอย่าสิได้เมื่อสร้างปกป้องเมืองได้เขาค่ะในก็ไล่ค่ะย้อนมาที่ในมันเป็นโฉนดสีแดงเลยค่ะพี่น้องค่ะอ่ามือในที่ดีเสียนไปเมืองก็หันว่าที่ลิ้นอันอยู่ในหมู่บ้านกำซื้อเยอะก็อันอ่ำปอกาเนาะอ่าเฮาคำซื้อเป็นปากว่าเฮาเฮาหามาซื้อหมอกห้าสิบจะได้หนึ่งหลังในมันโปอยู่ขนาดนะอ่าก็นั่นแหละที่เรียกว่าขายถูกๆค่ะ ที่ไหนเนี่ยมันโหลดถม มันโหลดถมรวยหัง คุยลิ้นเนี่ยพี่น้องเขาหันเหลียวย่ำเหลียวเนี่ยแต่มัน เปิ้นเฮ็ดตังตัดเข้ามาในกลางมันหลายๆก้อย อ่าตังนี่ดิตัดมาที่ไหนที่หิมเสียนใบเมืองอยู่เนี่ยนะ ยาวก็ดิตัดยาวข่าวตั้งนาวุ่นค่ะนี่ นั่นน่ะตอนเตมุงหันเนาะที่ตั้งนาก้นไปกับพุ่นนี่ ในตีตีเฮ็ดตังได้เปิ้นเอาลิ้นมาวางกะนั่นกุ้ย อ่า นะเมื่อหนังพี่น้องขาหันตั้งนอกเมื่อเหลียวก็เปิ้นเอาลิ้นมาลงแทง ใหม่ๆ ก็เราเลียดก็เราไพ่ ก็เรามีเงินก็ซื้อเอาไว้ อันไหนได้ไรลาดว่าเออซื้อเอาแต่ละอยู่มันจะหนะซื้อเย้าแต่ขายขึ้นก็ไรฮะ เฮามาเหตุการณ์เมืองไทยเนี่ยก็หาเงินการซื้อที่ดิน ไว้แล้วก็ขายขึ้นไรเงินอันนี้ก็เป็นการอันหนึ่งนะ เอ่อก้อยการซื้อเย้าเฮามันมีไว้ ไตก็อยู่ที่ไรก็ให้มันให้มันถูกต้องกันที่ใครว่าเนี่ยนะให้มันถูกต้องให้มันเมียนตีเมียนตั้ง อ่า นางหืออยู่เย้าเปิ้นเดมมาลืบเฮ็ดเฮือนเย้าเปิ้นเดมมายานะ ก้อยกาวันตั้งเดียวค่ะตีตีที่สร้างที่เฮ็ดอีสังก็เย้าให้มันหมั่นเมียนจำหนังลอกลักไหลปักปึงของเมืองไทยเนี่ย อันเปิ้นเฮากฎหมาย ที่ดินนี่ครับเนาะ อ่าให้มันมีโฉนดให้มันมีโฉนด อะไรก็เป็นที่ดินของไต้เกาะเนาะ ใครบ้าตัวกำซื้อก็ไล่นะใครกลับมาดีเสียนไปเมืองก็ไล่ อ่าอันนี้ก็ยินดีค่ะยินดี เอ่อเมื่อได้ป้อนตอนหนึ่งค่ะเนาะฝากพี่น้องเฮาค่ะอยู่ว่า ตึกมองหาตึกซอกหาตีดินที่อยู่ที่เฮ็ดกินอันนั้นก็ ใครเอาเงินซื้อไว้วันตั้งนานได้ก็ขายขึ้นให้เมื่ออยู่เมืองเฮา มันได้เลยสองปุ่นจังได๋ค่ะเนี่ยใต้ได้เพิ่นเฮาว่าตบแหนบเนี่ยค่ะโย เออนั่นน่ะ นะเมื่อละเมื่อเฮาซื้อเนี่ยก็เฮาโหลดตัวตีมัน พอซื้อแม่นตีแม่นตั้งขายขึ้นก็ลั่นกัน อ่าก็แล้วพอใครไรตีลิ้นอันว่าได้หมอเนาฮะนะตีลิ้นได้มีแต่กล้าขึ้นกล้าขึ้นกล้าขึ้นอะไรเสียนไปเมืองลาอะไรว่ามันอ่ำ มันอ่ำยอมลงกะนะไม่กล้ากะดิกๆนี่ เออนี่ก็ฝากพี่น้องค่ะก็เราพอสนใจก็กลับศึกมาฮะนะเดี๋ยวลงไว้เบอร์โทรเดี๋ยวลงหมายโฟนให้ปัน อ่าอันนี้ห้าสิบตารางบาทได้สามแสนปลายก็ค่ะ อ่าน้ำประปาฮะ น้ำมาได้เป็นไฟฟ้าฮะน้ำมาได้เป็นกาโอนนะ เจ้าไหนก็อยู่ใน ปอเลี้ยงมดนี่ครับว่านะไรไม่ใจหังโลมีเงินสิได้มาคาบันกันนั่นก็ปอขยิบโฉนดคุดแดงค่ะเมื่อไรต้องตักพี่ดอปันเฮียงเอาไว้กันไหนเหมือสูงค่ะ